สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ Law Insight วงในเล่ากฎหมาย by Ohm's Law ค่ะ วันนี้นะคะติวเตอร์มาคนเดียวนะคะ ก็ไม่ต้องเสียใจไป เดี๋ยวเราก็จะเจอพี่บอสนะคะ ในอีก อี พี ถัดๆไปแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครดูที่หน้าปกเนี่ยท่านก็จะทราบแล้วว่าเรามีเรื่องที่จะต้องมาคุย นั่นก็คือเรื่องของคดีร้องขัดทรัพย์ เวลาที่เราพูดถึงคดีร้องขัดทรัพย์อะค่ะ หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากลัวมากเลย เหตุผลหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าในทางปฏิบัติเนี่ยในเรื่องของคดีร้องขัดทรัพย์เนี่ยเขาก็จะมีหลักเกณฑ์นะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์เขาเนี่ยถ้าพูดถึงในเชิงของ หนี้เงินกระทบบุคคลภายนอกเนี่ยร้องขัดทรัพย์เนี่ยถือว่ามีหลักเกณฑ์ที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนมากกว่าในเรื่องอื่นๆถูกไหมคะทีนี้ถ้าสำหรับในมุมมองของคนที่เรียนกฎหมายในส่วนของคดีร้องขัดทรัพย์เนี่ยก็ถือเป็นหัวข้อ เอกเลยนะคะเรียกว่าเป็นหัวข้อหลักดีกว่าไม่ถึงกับเป็นหัวข้อเอกนะคะเป็นหัวข้อหลักในโซนของการบังคับคดีในโซนหลังๆนะคะถ้าหากว่าเราพูดถึงการร้องขัดทรัพย์อะค่ะมันจะอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสามสองสามโอเคนะคะสามร้อยยี่สิบสามนะคะถ้าสมมติว่าวิดีโอเนี้ยนะคะติวเตอร์ตั้งใจที่จะ ทำออกมาเพื่อที่จะถ่ายทอดผ่านรายการของทางสถาบันนะคะ หากใครเนี่ยสามารถที่จะนำวิธีนี้นะคะไปใช้ในทางปฏิบัติได้ก็จะดีมากๆเลยแต่ถ้าใครนะคะที่กำลังเรียนอยู่นะคะอยากจะทบทวนหรืออยากจะพอทำความเข้าใจเพิ่มเติมไม่ถึงกับละเอียดมากนักนะคะสามารถที่จะมาฟังวิดีโอนี้นะคะเทปเนี้ยในเรื่องของคดีร้องขัดทรัพย์แล้วพร้อมที่จะนำไปสอบได้เลยคำว่าพร้อมที่จะนำไปสอบในที่นี้นะไม่ได้หมายความว่าท่านจะทำข้อสอบได้นะแต่หมายความว่าเทปนี้มันจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะอันนี้เราอัดเทปวิดีโอนะคะเพราะฉะนั้นรายการของเราเนี่ยขอเป็นสื่อในการพูดถึงเรื่องนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ติวเตอร์จะพาท่านเข้าสู่ในเรื่องของคดีร้องขัดทรัพย์ ในส่วนของคดีร้องขัดทรัพย์ถ้าสมมติว่าใครมีประมวลอยากเปิดประมวลก็ได้แต่ถ้าหากว่าใครขับรถอยู่อยากจะฟังเฉยๆเนี่ยติวเตอร์รับรองว่าท่านก็จะเข้าใจเหมือนกันไม่แพ้กันนะคะ ในส่วนของคดีร้องขัดทรัพย์ค่ะสำหรับร้องขัดทรัพย์เนี่ยนะคะจริงๆแล้วหลักใหญ่ใจความของเขาเนี่ยติวเตอร์อยากจะให้ท่านลองจินตนาการดูมันจะมีอยู่เพียงแค่สี่เรื่องที่ท่านต้องให้ความสำคัญ เรื่องแรกนะคะท่านจะต้องรู้ก่อนว่าในการร้องขัดทรัพย์ได้เนี่ยตัวเจ้าหนี้ตามคำพิพากษากับลูกหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยไอการที่เขาทะเลาะกันอยู่เนี่ยมันจะต้องมีหนี้ตามคำพิพากษาถูกไหมซึ่งหนี้ตามคำพิพากษาที่ว่าเนี่ยมันคือหนี้เงินต้องเป็นหนี้เงินเท่านั้นถ้ามันเป็นหนี้อื่นๆเนี่ยท่านจะโยงเข้ามาในร้องขัดทรัพย์เนี่ยไม่ได้เลยโอเคไหมคะ สองค่ะในส่วนของคดีร้องขัดทรัพย์เนี่ย ถ้าเราพูดถึงกระบวนการบังคับคดีในหนี้เงินถูกไหมคะเวลาที่เราจะไปบังคับคดีมันก็จะมียึดอายัดถ่ายทอดนะคะอันนี้เราอาจจะคุ้นเคยคำพวกนี้กันอยู่แล้ว การที่จะดูว่าเฮ้ยกระบวนการเนี้ยมันจะเข้าสู่การร้องขัดทรัพย์ได้หรือไม่เนี่ยนอกจากมันเป็นหนี้เงินแล้วการบังคับคดีนะคะมันจะต้องเป็นการบังคับคดีโดยการยึด นะคะหนึ่งหนี้เงินสองยึด และสามค่ะ คนที่เขาจะร้องขัดทรัพย์ได้เนี่ยจะมีอยู่เพียงแค่สี่ประเภทเท่านั้น สี่ค่ะสุดท้ายเลยคือการร้องขัดทรัพย์เนี่ยเขาก็จะมีระยะเวลาอยู่ซึ่งระยะเวลาเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่สามแบบเท่านั้นเอง โอเคไหมทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาทั้งสี่อย่างนะ การร้องขัดทรัพย์เนี่ยมันคือการที่บุคคลภายนอกเขาถูกกระทบ เนื่องจากเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาซึ่งเป็นเจ้าหนี้เงินเนี่ยนะคะเขามีการยึดทรัพย์สินเพื่อบังคับคดี ไอ้การยึดทรัพย์สินเนี่ยเขายึดทำไมเขายึดเพื่อที่จะนำทรัพย์สินเนี่ยไปขายทอดตลาด พอขายทอดปุ๊บได้เงินมาเขาก็จะนำเงินเนี้ยค่ะมาชำระให้กับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาโอเคไหมทีเนี้ยบุคคลภายนอกสมมติเป็นติวเตอร์ติวเตอร์เนี่ยจะได้รับความได้รับการกระทบกระเทือนแน่นอนจากการยึดนั้นโอเคไหมคะทีนี้ติวเตอร์ก็เลยอยากจะร้องขัดทรัพย์การร้องขัดทรัพย์เนี่ยถ้าเรียกภาษาง่ายๆเราก็จะเรียกว่าการขอให้ปล่อยทรัพย์นั่นเอง คือการร้องเข้าไปเพื่อที่จะขอให้ปล่อยทรัพย์ที่ถูกยึด โอเคไหมคะทีนี้ค่ะอย่างแรกเลย ตั้งสตินะ อันแรกอันที่หนึ่งถ้าท่านฟังอยู่นะถ้าสมมุติว่าเร็วเกินไปท่านสามารถที่จะเร่ง speed หรือว่าลด speed ได้เลยนะคะอันแรกนะคะ ตัวเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาโอเคไหม กับลูกหนี้ตามคำพิพากษาให้เราไปดูในเรื่องของคำพิพากษาก่อนว่าเอาละคำพิพากษาที่ศาลท่านพิพากษาออกมาเนี่ยนะคะมันเป็นคำพิพากษาที่ออกมาในลักษณะของหนี้ตามคำพิพากษาประเภทอะไร หนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยถ้าเป็นหนี้เงินให้ติ๊กถูกนี่คือขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สองค่ะที่ท่านต้องไปดูคือ แล้วไอกระบวนการบังคับคดี ของตัวเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยที่เขาขอให้บังคับคดีกับทรัพย์สินของลูกหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ย มันเป็นการบังคับคดีในรูปแบบไหน ยึดไหมหรืออายัด ถ้าคำตอบคือการยึด ให้ท่านติ๊กถูกข้อที่สอง ทีนี้หลักใหญ่ใจความข้อที่สามค่ะอันนี้ตั้งสติแล้วฟังให้ดีๆถ้าใครอยู่ในคดีนี้ให้ดูเลยว่าท่านเนี่ยมีเกณฑ์หนึ่งในสี่นี้หรือไม่ บุคคลภายนอกที่ติวเตอร์พยายามพูดมาทั้งหมดอะค่ะ ที่เขาบอกว่าเขาถูกกระทบจากการยึดทรัพย์สินเพื่อนำไปขายทอดตลาดเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในสี่คนนี้หรือเปล่า คนแรกนะคะบุคคลภายนอกคนแรกนะ บุคคลภายนอกคนแรกเนี่ยคือบุคคลภายนอกที่อ้างว่า ทรัพย์สินที่ยึดไปเนี่ย มันไม่ใช่ของจำเลยหรือลูกหนี้ตามคำพิพากษา โอเคไหมคะสำหรับการยึดในที่นี้ถ้าสมมติว่าบุคคลภายนอกบอกเฮ้ย ทรัพย์สินชิ้นเนี้ยมันไม่ใช่ของจำเลยหรือลูกหนี้ตามคำพิพากษาแล้วบุคคลภายนอกมีสิทธิ์บางอย่างอยู่และสิทธิ์สิทธิ์เนี้ยมันถูกกระทบกระเทือนหรือถูกโต้แย้งสิทธิ์จากการยึดทรัพย์สิน บุคคลภายนอกสามารถร้องขัดทรัพย์ได้เอาละทีนี้ถ้าสมมุติว่าติวเตอร์เป็นบุคคลภายนอก แล้วติวเตอร์เนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินแปลงหนึ่งอ่ะสมมุติเป็นที่ดินแปลงหนึ่งนะ แล้วที่ดินแปลงเนี้ยถูกยึดเพื่อบังคับคดีกับใครไม่รู้สมมุติเป็นติวเตอร์บอสเพราะพี่บอสไม่ยอมมาวันนี้โอเคไหมฮะ พี่บอสเนี่ยเขาเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาถูกไหมทีเนี้ยตัวเจ้าหนี้เนี่ยเขาก็มายึดที่ดินแปลงเนี้ยเพื่อที่จะออกขายทอดตลาดทีนี้ติวเตอร์ก็เลยบอกว่าอ้าว ที่ดินแปลงเนี้ยมันไม่ใช่ของพี่บอสนะแต่มันเป็นของติวเตอร์เห็นไหมฮะ การยึดเพื่อขายทอดตลาดเนี่ยมันกระทบสิทธิ์ของติวเตอร์แหละ ทันหันใช่ไหมทีเนี้ยติวเตอร์ก็เลยแบบอ้าวแล้วจะทำยังไงทำยังไงดีที่ดินมันเป็นของติวเตอร์เอาล่ะติวเตอร์เป็นบุคคลประเภทแรก เป็นบุคคลประเภทแรกติวเตอร์จะต้องอ้างต่อศาลว่าศาลคะที่ดินแปลงเนี้ยมันไม่ใช่ของลูกหนี้ตามคำพิพากษานั่นก็คือพี่บอสนั่นเอง อันนี้ติวเตอร์สามารถที่จะมีสิทธิ์ได้อันนี้คือในกรณีของทั่วๆไปโอเคไหมคะ สองค่ะบุคคลภายนอกประเภทที่สองบุคคลภายนอกประเภทแรกเนี่ยท่านแค่อ้างว่าเอ้ยที่ดินแปลงเนี้ยมันไม่ใช่ของลูกหนี้ตามคำพิพากษาแล้วการยึดเนี่ยมันมากระทบกระเทือนถึงสิทธิ์ของท่านซึ่งบุคคลภายนอกประเภทแรกเนี่ยมีเยอะมากโอเคไหมคะมีเยอะมาก บุคคลภายนอกประเภทที่สองค่ะ บุคคลภายนอกประเภทที่สองคือบุคคลภายนอกที่เขาอ้างว่าเฮ้ยอสังหาริมทรัพย์ที่ยึดไปเนี่ย เขาเองเนี่ยเป็นเจ้าของรวม แล้วการเป็นเจ้าของรวมในที่เนี้ย ถึงขั้นมีการแบ่งสัดส่วนตามความเป็นจริงแล้วด้วย ถ้าลองนึกถึงอสังหาริมทรัพย์ถ้าหากว่าเราพูดถึงอสังหาริมทรัพย์ทั่วๆไปที่จะมองให้เห็นภาพมากที่สุดเนี่ย ก็คงหนีไม่พ้นที่ดินถูกไหม ทีเนี้ยเราก็ต้องไปดูว่าที่ดินแปลงเนี้ยถ้าหากว่าในตัวโฉนดเองนะคะมันมีกรรมสิทธิ์ของเขาเนี่ยมีหลายๆคนเป็นเจ้าของ หนึ่งในนั้นคือตัวลูกหนี้ตามคำพิพากษาและหนึ่งในนั้นคือบุคคลภายนอกในตัวอย่างนี้ก็คือติวเตอร์แหละติวเตอร์ก็จะร้องขัดทรัพย์อีกอะเห็นไหมคะ ติวเตอร์ก็เลยกลายเป็นบุคคลภายนอกที่สามารถอ้างได้ว่าเฮ้ยอสังหาริมทรัพย์เนี้ย ติวเตอร์เองเนี่ยก็เป็นเจ้าของรวมโอเคไหมคะแต่แค่นี้มันยังไม่พอนะ มันจะต้องมีพฤติการบางอย่างที่เราเห็นแล้วว่าเฮ้ย มันจะต้องมีการแบ่ง การครอบครองเป็นส่วนสัตว์ชัดเจนอ่ะขออภัยการครอบครองเป็นส่วนสัตว์ตามความเป็นจริงเออหมายความว่าถ้าสมมติว่าท่านมีที่ดินหนึ่งแปลงถูกไหมแล้วที่ดินแปลงเนี้ยเป็นของลูกหนี้ตามคำพิพากษาแล้วก็เป็นของท่านด้วยโอเคไหมฮะทีเนี้ยเจ้าหนี้เขาก็มีการฟ้องลูกหนี้ตามคำพิพากษากันไปถูกไหมฮะเขาก็จะมีการยึดที่ดินแปลงเนี้ยเพื่อขายทอดตลาดแล้วนำเงินมาชำระให้เจ้าหนี้เนาะถูกไหมทีนี้ท่านก็บอกว่าเฮ้ย ที่ดินน่ะ มันก็เป็นของท่านเหมือนกันเพราะท่านเป็นเจ้าของรวม สิ่งที่ท่านจะต้องแสดงออกมาให้ศาลเห็นก็คือหนึ่งแหละท่านเป็นเจ้าของรวม สองคือมันมีการแบ่ง มันมีการแบ่งการครอบครองเป็นส่วนสัตว์อาจจะมีรั้วกั้น อาจจะมีอะไรคะเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีการทำเป็นต้นไม้กั้นขอบเขตถูกไหมคะต่อให้ที่ดินในชื่อเนี่ยมันจะเขียนว่าเราเป็นเจ้าของรวมกันทั้งหมดนั่นแหละนะคะแต่ในความเป็นจริงคืออาจจะมีรั้วอาจจะมีระแนงในการแบ่งกันชัดเจนว่าอันนี้เป็นส่วนของเธอนะอันนี้เป็นบ้านของฉันนะอันนี้ถึงจะเข้าเกณฑ์ของบุคคลภายนอกประเภทนี้โอเคไหม บุคคลภายนอกประเภทนี้คือบุคคลภายนอกที่เขามีการถูกยึดอสังหาริมทรัพย์ของเขาแล้วเขาก็เป็นเจ้าของรวมซึ่งมีการแบ่งการครอบครองเป็นส่วนสัตว์โอเคนะเอาใหม่นะ ท่านฟัง ถึงจุดๆนี้ท่านจะมองเห็นว่าเฮ้ย เอาล่ะถ้าท่านเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ทรัพย์สินสักที่หนึ่งเป็นที่ดินเลยแล้วกันเอาให้ง่ายในการทำความเข้าใจ ท่านเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์โอเคถ้ามีคนอื่นมายึด แล้วไปขายทอดตลาดอันนี้ท่านร้องขัดทรัพย์ได้แน่นอน แต่อันที่สองถ้าท่านเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แต่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รวม คือทรัพย์สินชิ้นนี้อสังหาริมทรัพย์ชิ้นนี้นะคะไม่ใช่แค่ท่านคนเดียวที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ แต่ท่านเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ซึ่งอยู่ในฐานะของเจ้าของรวมกับลูกหนี้ตามคำพิพากษา เอาล่ะเขามายึดอสังหาริมทรัพย์ออกขายทอดตลาดท่านก็จะร้อนเนื้อ ร้อนใจถูกไหมเฮ้ยมันถูกยึดแล้วอ่ะมันคือที่ดินของเราอ่ะต่อให้ไม่ทั้งหมดอ่ะแต่มันก็คือมีบางส่วนถูกไหมฮะ ทีเนี้ยท่านก็ต้องไปดูว่าเอาล่ะในความเป็นจริงเนี่ยมันได้มีการแบ่งการครอบครองเป็นส่วนสัตว์หรือเปล่านะคะถ้าสมมุติมีการแบ่งการครอบครองเป็นส่วนสัตว์เนี่ยท่านสามารถที่จะร้องขัดทรัพย์ได้เลย โดยศาลเนี่ยจะปล่อยทรัพย์ในส่วนของท่าน ไม่ได้ปล่อยทั้งหมดนะจะปล่อยในส่วนของท่านที่ท่านมีการแบ่งการครอบครองโอเคไหม แต่มันก็จะมีคำถามอีก เนื่องจากติวเตอร์พอจะมีประสบการณ์ในการทำคดีพวกนี้ มันก็จะมีคำถามขึ้นมาอีกว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าของรวมนะติวเตอร์ แต่ว่ามันไม่ได้มีการแบ่งการครอบครองอะสิไม่ได้มีรั้วกั้นไม่ได้มีอะไรวางเป็นแนวเขตเลยว่านั้นบ้านของเธอนี่บ้านของฉันก็อยู่รวมกันน่ะพี่น้องกันนะคะบางที เรื่องนี้ท่านไม่สามารถที่จะร้องขอให้เขาปล่อยทรัพย์ได้ สิ่งที่ท่านทำได้คือต้องไปร้องขอกันส่วน ซึ่งการกันส่วนเนี่ยท่านจะต้องรอให้คดีมันเสร็จ โดยการมีการขายทอดตลาดให้เสร็จเรียบร้อย และพอได้เงินมาเนี่ยท่านถึงจะไปขอกันส่วนเงินในส่วนนั้นนะคะ อันนี้มันก็คือเป็นการไปเอาเงินมาเนึกออกไหมคะ ถ้าเป็นการปล่อยทรัพย์เนี่ยคือได้ทรัพย์คืน แต่ถ้าเป็นการกันส่วนเนี่ย คือท่านจะไม่ได้ทรัพย์คืน ท่านต้องรอให้ขายทอดตลาดก่อน แล้วท่านถึงจะไปเอาเงินจากการขายทอดตลาดในส่วนของท่านคืนมา มันจะแตกต่างกันเห็นไหมคะ อ่า นี่คือบุคคลภายนอกสองประเภทแล้วนะ บุคคลภายนอกประเภทที่สามอ่ะท่านบอกว่าเฮ้ย หนู ผม ฉันไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์ เฮ้ย ไม่ใช่เจ้าของกรรมสิทธิ์รวมในอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งมีการแบ่งการครอบครองเป็นส่วนสัตว์แล้วแหละ สาม บุคคลภายนอกประเภทที่สามเนี่ยเขาเป็นเจ้าของรวมค่ะ แต่ไอ้ทรัพย์สินที่ตัวเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเขายึดไปขายทอดเนี่ยนะคะ มันเป็นสังหาริมทรัพย์ เป็นสังหาริมทรัพย์ ไม่ใช่อสังนะ เป็นสังหาริมทรัพย์ เช่นอาจจะเป็นรถยนต์ก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นในส่วนของแก้วแหวนเงินทองอะไรก็ตามนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในบรรดาพวกรถยนต์นะคะที่สามารถเป็นเจ้าของรวมกันได้ถูกไหม ทีเนี้ยถ้าทรัพย์สินที่เจ้าหนี้เขายึดไปขายทอดอ่ะ มันเป็นสังหาริมทรัพย์ แล้วท่านเป็นเจ้าของรวมนะ ท่านจะต้องไปดูว่า สังหาริมทรัพย์ตัวเนี้ยอาจจะเป็นรถยนต์ก็ได้นะ มันเป็นทรัพย์แบ่งได้ไหม แบ่งได้คือแบ่งออกมาแล้วทรัพย์มันไม่เสีย นะคะ ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยเราแบ่งล้อออกมารถมันก็จะขับได้ไหมล่ะ ไม่ได้ ถูกไหม ถ้ารถยนต์เราเอาพวงมาลัยออกมารถขับได้ไหม ไม่ได้ อันนี้เราจะถือว่าเป็นทรัพย์ที่มันแบ่งไม่ได้ เรื่องพวกนี้ในความเป็นจริงมันเกิดขึ้นค่ะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นได้น้อยกว่าประเภทของอสังหาริมทรัพย์ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นทรัพย์ที่อ่ะเหมือนดินสออย่างเงี้ยเห็นไหมคะมันก็จะเป็นทรัพย์ที่เคลื่อนย้ายได้เคลื่อนย้ายได้ ส่วนใหญ่แล้วของใครก็คือของมัน ไม่ค่อยมีในเรื่องของเจ้าของรวมสักเท่าไหร่ โอเคไหม ทีนี้กันต่อ แต่ถ้าบังเอิญว่าทรัพย์ชิ้นเนี้ยมันดันเป็น สังหาริมทรัพย์ที่มันมีการแบ่งได้ขึ้นมานะคะแล้วท่านเนี่ยก็เป็นเจ้าของรวมถูกไหมคะทีนี้สิ่งที่ท่านทำได้คือ ท่านสามารถที่จะไปร้องขัดทรัพย์ได้ โดยการขอให้ศาลเนี่ยปล่อยในส่วนของท่านออกมาโอเคไหม คำถามก็คือย้อนกลับไปเมื่อกี้ เอ๊ะแล้วถ้ามันเป็นรถยนต์เหมือนที่ติวเตอร์พูดล่ะพอดีว่ามันมีคดีความกับตัวเองเหมือนกัน คือรถยนต์ชิ้นเนี้ยนะคะมันเป็นของเพื่อนแล้วก็เป็นของเราด้วยเป็นเจ้าของรวมเหมือนกันแต่เป็นรถยนต์นะ ถ้าหากว่าประเภทแบบเก่าๆหน่อยนะคะคดีเก่าๆหน่อยก็จะเป็นประเภทช้าง ช้างเนี่ยสามารถมีเจ้าของรวมได้หลายคน นะคะทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันเป็นพวกเนี้ยมันเป็นทรัพย์ที่แบ่งไม่ได้ช้างเนี่ยเอางาออกก็ไม่เขาเอางาออกอะเห็นไหมงาก็คืองาช้างก็คือช้างมันไม่สามารถที่จะแบ่งออกมาแล้วแบบอันนั้นก็เป็นช้างอันนี้ก็เป็นช้างได้ถูกต้องไหมคะ อ่ะทีนี้ ถ้ามันเป็นสังหาที่มันแบ่งกันไม่ได้แล้วท่านบอกว่าเฮ้ยเราเป็นเจ้าของรวมอะแล้วตัวเจ้าหนี้อะเขามายึดช้างเพื่อที่จะไปขายทอดเขามายึดรถเพื่อที่จะไปขายทอดแล้วถ้าเราไม่สามารถที่จะขอให้ปล่อยทรัพย์ส่วนนั้นได้ทำยังไง คำตอบคือต้องไปขอกันส่วนเช่นกันกันส่วนเนี่ยมันก็คือการกันเงินนะคะ ในส่วนของการกันส่วนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ตัวเจ้าหนี้เขาก็เอาช้างเอารถเนี่ยไปขายทอดตลาดได้เงินมาถูกไหมพอได้เงินมาปุ๊บ ไอ้สิ่งที่เราซึ่งเป็นเจ้าของรวมจะได้เนี่ยมันก็จะเป็นเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดนั่นแหละแต่มันจะเป็นเงินในส่วนของเรานะคะไม่ใช่ได้ทั้งหมดโอเคไหมอืมนี่คือบุคคลภายนอกสามประเภทแล้วนะคะ บุคคลภายนอกประเภทที่สี่ สำหรับบุคคลภายนอกประเภทที่สี่เนี่ยเขาก็จะมีความซับซ้อนนิดนึง บุคคลภายนอกประเภทที่สี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะมักจะเกิดกับตัวของ คนที่ไปฟ้องร้องกัน อ่ะบุคคลภายนอกประเภทที่สี่เนี่ยตามกฎหมายเขาใช้ชื่อว่าบุคคลภายนอกที่กล่าวอ้างว่าตนเป็นผู้อยู่ในฐานะอันจะจดทะเบียนสิทธิ์ของตนได้อยู่ก่อน ทีนี้ท่านบอกว่าเฮ้ยหนูยังอยู่ป.ตรีอยู่เลยหนูไม่เก็ตคำนี้หรือบางทีท่านเป็นบุคคลทั่วไปอาจจะไม่เก็ตคำนี้อ่ะเดี๋ยวเตอร์อธิบายช้าๆ บุคคลภายนอกประเภทที่สี่เนี่ยนะคะสมมุติว่ามันมีทรัพย์สินก็คือที่ดินสมมติที่ดินนะที่ดินแปลงเนี่ยนะคะ แล้วท่านเนี่ยไปทำสัญญาซื้อขายอ่าเป็นติวเตอร์ดีกว่าติวเตอร์เนี่ยทำสัญญาซื้อขายที่ดินกับพี่บอสเรียบร้อยแล้วสัญญาจะซื้อจะขายสัญญาซื้อขายเรียบร้อยแล้วค่ะทำทุกอย่างถูกต้องครบถ้วนเลย แต่ปรากฏว่าในวันที่เรานัดโอนกันเนี่ยพี่บอสชิ่งหนี ไม่ยอมโอนที่ดินแปลงเนี้ยมาให้ติวเตอร์ตามสัญญา ติวเตอร์ก็เลยไปฟ้องพี่บอส ถูกไหมติวเตอร์ก็เลยไปฟ้องพี่บอสตามสัญญาจะซื้อจะขายบอกว่าพี่บอส น้องจ่ายเงินให้ครบแล้วสัญญามันก็มีครบถ้วนแล้วแต่พี่บอสผิดสัญญาไม่ยอมโอนที่ดินเนี่ยมาให้น้อง ศาลท่านก็พิพากษาว่าเรื่องนี้ติวเตอร์มายเป็นคนถูกพี่บอสเป็นคนผิดเออ ทีนี้ค่ะผลของคำพิพากษาเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้ติวเตอร์เนี่ยตามหลักแล้วมันก็คือได้ที่ดินแปลงนี้แหละโอเคไหม ทีเนี้ยแต่ยังไม่ทันได้แบบไปจดทะเบียนสิทธิ์ของตัวเองเลยนะคะ จู่ๆพี่บอสเนี่ยไม่ได้เบี้ยวติวเตอร์คนเดียวนะ พี่บอสเนี่ยดันไปเบี้ยวติวเตอร์น้องแจนนะคะไปเบี้ยวเจ้าหนี้คนอื่นซึ่งเป็นเรื่องของหนี้เงิน โอเคไหม ทีเนี้ยเขาก็มีการฟ้องร้องพี่บอสเหมือนกัน พี่บอสเนี่ยเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาสองคดีเลยท่านเห็นไหมคะ คดีแรกเนี่ยคือคดีที่พี่บอสต้องโอนที่ดินมาให้ติวเตอร์ คดีที่สองเนี่ยคือคดีหนี้เงินเห็นไหมพอเห็นคำว่าหนี้เงินเนี่ยท่านต้องยิ้มละ หมายความว่าพี่บอสเนี่ยจะต้องไปหาเงินมาชำระเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาอาจจะเป็นสัญญากู้ก็ได้ค่ะหรือสัญญาค้ำอะไรก็ได้ค่ะโอเคไหมคะ ทีนี้ค่ะไอตัวเจ้าหนี้ฝ่ายนั้นน่ะดันเร็วกว่าติวเตอร์ เขาเนี่ยมายึดที่ดินแปลงนี้กำลังจะขายทอดตลาดแล้ว อืมติวเตอร์บอกเฮ้ยได้ยังไงที่ดินแปลงเนี้ย มันเป็นของฉัน ศาลเพิ่งพิพากษาไป เห็นไหมคะ ติวเตอร์เนี่ยเราจะจัดอยู่ในหมวดของผู้ที่อ้างว่าตนอยู่ในฐานะอันจะจดทะเบียนสิทธิ์ของตนได้อยู่ก่อน กฎหมายเขาจะให้ความสำคัญกับติวเตอร์เป็นหลัก ดังนั้นติวเตอร์สามารถร้องขัดทรัพย์เพื่อขอให้ศาลเนี่ยปล่อยที่ดินแปลงเนี่ยที่ยึดไว้เนี่ยกลับคืนสู่อ้อมอกของติวเตอร์ นะคะแล้วคำถามคือแล้วเจ้าหนี้เงินล่ะทำยังไงเขาก็ไปยึดในเรื่องของทรัพย์สินอื่นๆไปโอเคไหมคะวันนี้เนี่ยตัวพระเอกสำคัญเนี่ยคือตัวบุคคลภายนอกที่เขาขอให้ปล่อยทรัพย์สินอ่าทีนี้ค่ะติวเตอร์ขอทวนทั้งสี่เรื่องเลยนะคะถ้าท่านกำลังตกอยู่ในสถานการณ์นี้หรือกำลังเรียนเรื่องนี้แล้วต้องการทบทวนนะคะหลักใหญ่ใจความของคดีร้องขัดทรัพย์สามขั้นตอนแรกก่อน อันแรกเนี่ยท่านต้องดูก่อนว่าไอ้คดีที่ตัวบุคคลภายนอกจะเข้าไปอ่ะ นะคะมันเป็นคดีหนี้อะไร แน่หนูจะดูได้ยังไงว่าหนี้มันอยู่ตรงไหนอ๋อไปดูในคำพิพากษาถ้าคำพิพากษามีการกำหนดว่าให้ชำระหนี้เป็นเงินอันเนี้ยใช่ติ๊กข้อแรก อันที่สองค่ะที่ต้องไปดูคือ แล้วการที่เราจะเข้าไปร้องขอขัดทรัพย์ได้เนี่ย การบังคับคดีเนี่ยในส่วนของคดีแรกที่เขาบอกเป็นหนี้เงินเนี่ยมันต้องทำยังไง คำตอบคือต้องมีการยึด ทรัพย์สินเพื่อขายทอดตลาด โอเคไหม สามท่านต้องดูว่า โอเคมันเป็นหนี้เงินแล้วนะ มันเป็นการยึดทรัพย์สินขายทอดตลาดแล้วนะ แล้วสามท่านเป็นใครอ่ะ กฎหมายเขาให้คนที่มีสิทธิ์ ต่อให้มันเป็นหนี้เงินต่อให้มันมีการยึดทรัพย์ก็ตามแต่ถ้าท่านเป็นบุคคลที่ไม่มีสิทธิ์ท่านก็ไม่สามารถที่จะร้องขัดทรัพย์ได้ ถ้าท่านเป็นบุคคลสี่ประเภทนี้ ท่านยื่นเข้าไปในศาลได้เลย ขอให้ศาลปล่อยทรัพย์ที่ถูกยึดหนึ่ง ทรัพย์ที่ยึดอะค่ะศาลมันไม่ใช่ของลูกหนี้นะ มันไม่ใช่ของลูกหนี้นะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยคดีประเภทแรกเนี่ยมักจะเป็นตัวที่บุคคลภายนอกเป็นเจ้าของที่ซะเองนะคะแล้วศาลมีการยึดขายทอดโอเคไหม สอง ทรัพย์ที่ถูกยึดอ่ะเป็นของลูกหนี้ก็จริง แต่มันเป็นของฉันด้วยในฐานะเจ้าของรวม แล้วมันมีการแบ่งการครอบครองเป็นส่วนสัตว์ตามความเป็นจริงแล้ว ไม่ต้องไปดูโฉนดหรอกค่ะ ดูตามความเป็นจริงนะคะ สามคือ ไอ้ทรัพย์ที่ถูกยึดเนี่ยนะคะ มันเป็นสังหาริมทรัพย์แบ่งได้ แล้วบุคคลภายนอกก็เป็นเจ้าของรวมนะคะสี่คือบุคคลภายนอกที่มีสิทธิ์จดทะเบียนเอ่อขออภัยบุคคลภายนอกที่อยู่ในฐานะอันจะจดทะเบียนสิทธิ์ของตนได้อยู่ก่อน ซึ่งอันเนี้ยท่านจะต้องไปดูให้ดีๆนะคะว่าท่านเป็นบุคคลภายนอกที่มีสิทธิ์ก่อนตัวเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหรือไม่ โอเคไหม หนึ่ง หนี้ที่เขาทะเลาะกันอะในคดีมันคือหนี้เงิน สองมันมีการยึดสามท่านเป็นบุคคลทั้งสี่ประเภทนี้ สี่ค่ะอันนี้สำคัญระยะเวลาในการยื่นเข้าไปในศาลเนี่ยนะคะมันก็จะมีอยู่ทั้งสิ้นสามระยะเวลาด้วยกันนะคะซึ่งติวเตอร์สรุปมาให้ถ้าสมมุติว่ามีการยึดถูกไหมให้ท่านดูที่วันยึดเป็นสำคัญอ่ะหนึ่งค่ะ ให้ยื่นภายในหกสิบวันนับตั้งแต่ยึดทรัพย์สินนั้น อันนี้คือหลัก ถ้ามีการยึดทรัพย์ท่านต้องนับระยะเวลาถ้าสมมติว่าเป็นคดีความกันอยู่ท่านไปถามทนายเลยนะคะหรือให้ทนายดูตรงนี้ได้เลยนะคะหกสิบวันนับตั้งแต่ยึดท่านจะต้องมีการร้องขอขัดทรัพย์ ถ้าเกินจากนี้ร้องขอขัดทรัพย์ไม่ได้ สองค่ะแต่ถ้ากรณีที่มันมีพฤติการพิเศษจริงๆคำว่าพฤติการพิเศษคือไม่สามารถที่จะร้องภายในหกสิบวันได้นะคะมันอาจต้องเป็นพฤติการที่บางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุอะไรก็ตามที่มันไม่ได้จริงๆหกสิบวันมันไม่ทันจริงๆนะคะอันนี้ท่านก็สามารถร้องขัดทรัพย์ได้นะ แต่การร้องขัดทรัพย์เนี่ยจะต้องไม่ช้ากว่าเจ็ดวันก่อนวันขายทอดตลาด ครั้งแรก การขายทอดตลาดตามกฎหมายมันสามารถมีได้หลายครั้งนะคะจนกว่าจะขายทรัพย์สินนั้นได้ ให้ยึดที่วันแรกเป็นสำคัญวันแรกของทรัพย์สินนั้นด้วยนะถ้าสมมติว่าเขามีการยึดบ้านกับที่ดินน่ะแล้วท่านอยากให้เขาปล่อยแค่ที่ดินน่ะ ท่านก็ต้องไปดูว่าเอ้ยไอ้ที่ดินแปลงเนี้ย เขามีการกำหนดให้ขายทอดตลาดวันไหนเป็นวันแรกไม่ต้องไปดูที่บ้านเลยดูแค่ที่ดินโอเคไหมคะ ทีเนี้ยให้ยึดแค่วันแรกค่ะจะต้องมีการยื่นไม่ช้ากว่าเจ็ดวันก่อนวันขายทอดตลาดครั้งแรก แต่ถ้าสมมติหกสิบวันก็ไม่ทัน ก่อนขายทอดตลาดเจ็ดวันก็ไม่ทัน ท่านสามารถที่จะยื่นได้ ก่อนขายทอดตลาดนั้น แต่ต้องอ้างเหตุสุดวิสัยคือมันไม่ได้แล้วจริงๆป่วยนะคะซมโดนทำร้ายร่างกายเข้า ไอ ซี ยู เพิ่งฟื้น สมมุตินะคะ ท่านสามารถร้องขอขัดทรัพย์ขอให้ศาลปล่อยทรัพย์นั้นได้ ก่อนมีการขายทอดตลาดที่นี่คำถามคือ เอ๊ะขายทอดตลาดครั้งแรกกับก่อนขายทอดตลาดเฮ้ย มันยังไงยังงงอย่างที่บอกค่ะสมมุติว่าทรัพย์ชิ้นนั้นเนี่ยนะคะมันมีการขายทอดตลาดนะครั้งแรกเนี่ยสมมุติเป็นวันที่สิบห้าแล้วกัน โอเคไหมฮะถ้าท่านยื่นหกสิบวันไม่ทันท่านก็ต้องมายื่นเจ็ดวันก่อนวันที่สิบห้า โอเคไหมแต่ถ้าหกสิบวันก็ไม่ทันเจ็ดวันอันนั้นก็ไม่ทันอ่าโอเคท่านก็ต้องมาดูว่าแล้ววันขายทอดตลาดอ่ะคือวันที่สิบห้าถูกไหมท่านก็ต้องมายื่น โดยตามตำราแล้วอันนี้ติวเตอร์ขอ ดอกจันไว้ก่อนนะโดยตามตำราแล้วอะค่ะสามารถที่จะยื่นภายในวันนั้นได้เลยแต่ต้องยื่นก่อนเวลาที่เขาขายทอดตลาดแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยนะคะจริงๆแล้วถ้าให้ safe ที่สุดนะมันต้องยื่นก่อนวันนั้นสัก หนึ่งถึงสอง วันนะคะจะเป็นการที่ดีมากๆเลย สรุปก็คือสุดท้ายแล้วค่ะในการร้องขัดทรัพย์เนี่ยเคสส่วนใหญ่แล้วมันจะต้องเป็นเคสของหกสิบวันแรกโอเคไหม หนึ่งนี่เงินสองมีการยึดสามท่านเป็นบุคคลสี่ประเภทนั้นและสี่ค่ะการยื่นร้องขัดทรัพย์ต้องยื่นภายในกำหนดระยะเวลา ซึ่งกำหนดระยะเวลาที่สำคัญที่สุดคือภายในหกสิบวันนับตั้งแต่ยึด เวลายึดอะค่ะทางปฏิบัติเนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งให้บุคคลที่มีส่วนได้เสียทราบอยู่แล้ว ถ้าสมมติว่าท่านเป็นเจ้าของรวมมันยังไงเขาก็ต้องแจ้งท่านเพราะฉะนั้นท่านจะต้องรู้ว่าทรัพย์นี้มันถูกยึดแล้ว ถ้าท่านรู้ว่าทรัพย์นี้มันถูกยึดแล้วท่านก็ต้องไปร้องขัดทรัพย์ทันทีภายในหกสิบวันจะปล่อยให้ระยะเวลามันล่วงเลยเกินไปเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้โอเคไหมคะนี่คือหลักใหญ่ใจความสำหรับในส่วนของคดีร้องขัดทรัพย์ คดีร้องขัดทรัพย์นะคะถ้าท่านจะไปดูในส่วนของตัวบทเนี่ยมันจะอยู่ในสามสองสามของปวิแพ่งนะคะแต่ถ้าท่านจะดูอันนี้เพื่อที่จะทบทวนก่อนสอบเนี่ยท่านสามารถที่จะเรียบเรียงทั้งหมดนี้ได้เลยถ้าสมมติว่าท่านขาดอันใดอันหนึ่งไปนะ เช่น ลืมไปว่าบุคคลภายนอกเนี่ยมันมีอยู่สี่ประเภท ท่องมาแค่อันแรกอันเดียวคือเจ้าของกรรมสิทธิ์สมมตินะคะ อันนี้ท่านจะพลาดได้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะในเรื่องของคดีร้องขัดทรัพย์นะคะติวเตอร์ก็พามาเพื่อที่จะนำมาให้ท่านไม่ว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะไม่ว่าจะในทางของคดีหรือไม่ว่าจะในทางของนักเรียนกฎหมายก็ตามนะคะขอให้ท่านโชคดีนะคะไม่ว่าจะเป็นในทางไหนๆก็ตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ชึบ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 แล้วก็กดกระดิ่ง กิ๊ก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 
กดแชร์ด้วย
อ๋อกดแชร์ด้วย กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ